จางโหย่วเซี่ย นายพลคนสนิทของสีจิ้นผิง ถูกกล่าวหาว่าปล่อยความลับนิวเคลียร์จีนให้สหรัฐ หลังถูกปลดฟ้าผ่าฐานละเมิดวินัยอย่างร้ายแรง หลังจากกระทรวงกลาโหมของจีนประกาศปลดนายพลจางโหย่วเซี่ย ซึ่งเป็นนายพลเบอร์หนึ่งของจีน และเป็นคนสนิทของสีจิ้นผิง ก็มีรายงานออกมาว่านายพลคนนี้ได้เปิดเผยความลับนิวเคลียร์จีนให้กับสหรัฐ และกำลังถูกสอบสวนหนักเกี่ยวกับการละเมิดวินัยอย่างร้ายแรง หนังสือพิมพ์ วอลล์สตรีทเจอร์นัล รายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม อ้างอิงแหล่งข่าววงในหลายราย ระบุว่านายพลจางวัย 75 ปี ถูกกล่าวหาว่ารับสินบนแลกกับการปฏิบัติราชการ เช่นการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คนหนึ่งให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหม ปล่อยข้อมูลเชิงเทคนิคสำคัญของโครงการนิวเคลียร์จีนให้กับสหรัฐ ทั้งยังตั้งกลุ่มการเมืองใช้อำนาจหน้าที่ตัดสินใจทางการทหารโดยมิชอบขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบการกำกับดูแลของจางในหน่วยงานที่มีอำนาจรับผิดชอบด้านการวิจัย การพัฒนา และการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางทหาร มีข้อกล่าวหาด้วยว่าเขารับเงินจำนวนมากเพื่อแลกกับการเลื่อนตำแหน่งในระบบการจัดซื้อจัดจ้าง นอกจากนี้นายพลหลิวเจิ้นลี่ สมาชิกคณะกรรมาธิการทหารกลางพรรคคอมมิวนิสต์หรือ CMC ถูกสอบสวนด้วยฐานละเมิดวินัยและกฎหมายอย่างร้ายแรงการสอบสวนดังกล่าวได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วแวดวงผู้มีอำนาจสูงสุดในกองทัพจีน และถือเป็นการกวาดล้างนายพลครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่สิ้นสุดการปกครองของเหมาเจ๋อตงในปี 1976 จางโหย่วเซี่ยเป็นรองผู้บัญชาการทหารภายใต้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการทหารกลางหรือ CMC ซึ่งเป็นองค์กรบังคับบัญชาสูงสุด ทั้งยังเป็นสมาชิกคณะกรมการเมืองหรือโปลิตบูโรของพรรคคอมมิวนิสต์อีกด้วยจางและหลิวนั้นยังคงเป็นนายพลสองคนของจีนที่เคยรบจริงในสมรภูมิชายแดนกับเวียดนามในช่วงปลายทศวรรษปี 1970 และปี 1980 ครั้งสุดท้ายที่จีนเคยรบจริง ซึ่งจีนมีนายพลแบบนี้น้อยมาก เจมส์ชา นักวิชาการด้านความมั่นคงของจีนจากวิทยาลัยการต่างประเทศศึกษา เอสราชารัตนัมในสิงคโปร์กล่าวว่าการเล่นงานจางแสดงให้เห็นว่าสีรับฟังเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับการปราบทุจริตที่เลือกคนมากเกินไป สีจึงหันมาตรวจสอบหนึ่งในคนที่ใกล้ชิดตัวเองที่สุดด้วยการปราบปรามการทุจริตในแวดวงทหารของจีนนั้นยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็เป็นไปตามเป้าหมายของสีจิ้นผิงที่ต้องการให้กองทัพจีนมีความทันสมัยและเป็นกองทัพระดับ World Class ให้ได้ภายในปี 2049 แล้วทุกคนคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกรุงเทพธุรกิจเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ